ทำไมไป มันเป็นการเยียวยาจิตใจ ถ้าหายก็คือเราไม่ได้เสียหาย เราไม่ได้เจ็บปวดอะไรเลย ใช่เหมือนไล่ปอบ แต่ไม่มีการเอาแส้เฆี่ยน ไม่มีการเอากิดเอามีดอะไรมากรีด ไม่มีการแบบด่าหรือว่าจี้หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเหมือนในข่าวนะ ก็พระก็เหมือนกับว่านั่งทางในแล้วก็ดูว่าเดี๋ยวก็ รดน้ำมนต์ให้นะ ไปอาบน้ำมนต์ที่โอ่งนะ โยมไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเช็ดตัวอะไรนี่ห้องน้ำนู่นอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ อาบน้ำมนต์เหมือนกัน ถามว่าน้องชายแม่สาอาบไหม หนึ่งถังใหญ่คือกัน หนาวสั่นงอกๆนะ น้องชายแม่สาอาบไหม อาบ
คาถาที่พึ่งหนึ่งคาถาปามหนึ่งคาถาเกียรหนึ่งคาถานะเตเตดาสัตระมังตังกดาตาปรมาโสตุตนาสัตระมังเอเกดา ขึ้นเลย
<laughs> พอมาเจอคลิปนี้เราก็เลยแบบเอ๊ะ มันตลกอ่ะ แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงนะ แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ นะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริง คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ๆ FC ก็น่าจะรู้แหละ มันมีอยู่ช่วงที่ว่าแม่สาปวดท้องหนักๆอ่ะ ปวดท้องทุกวันไม่ใช่หนักหรอก ก็ปวดท้องทุกวันนั่นแหละ เป็นปี2ปีไม่หาย ทีนี้เราไปหาหมอคลินิก เราไปหาหมอโรงพยาบาล เราไปหาหมอโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน เราไปหาหมอหมดแล้ว แต่ก็บอกว่าเป็นโรคกระเพาะบ้าง ลำไส้อักเสบบ้าง โน่นนั่นนี่นะ แต่ก็กินยาตามอาการสักพักมันก็กลับมาใหม่ หมอฉีดยาแก้ปวดอะไรสักพักมันก็กลับมาใหม่อะไรแบบเนี้ยนะ ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันใช้เวลานานพี่เกดสวัสดีค่ะ เป็นอยู่เป็นปี2ปีนะ แม่สาก็รู้แหละว่าตัวเองกินข้าวไม่ตรงเวลาบ้างอะไรบ้าง พี่ตุ๋ยสวัสดีค่ะ ทีเนี้ย ก็ด้วยความที่ยายก็ไปไหนมาไหนด้วยบ่อยๆ ช่วงนั้นนะคะ ก็มีบ่นบ้างอะไรบ้าง ตอนวันนี้ปวดท้องนะ หรืออะไรบางทีก็พายายไปเที่ยวหรือไปหาหมอไปอะไรข้างนอกบ้าง กำลังขับรถอยู่อะไรแบบนี้ก็เกิดปวดท้องอะไรก็มีบ่นมีอะไรบ้างนะ พี่ฝนสวัสดีค่ะ ทีนี้มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ ยายแกนึกขึ้นได้ว่า ให้พระอาจารย์ที่เรารู้จัก ช่วยส่องดูดีไหม ส่องก็คือนั่งทางใน นะ ช่วยส่องดูดีไหม ให้พระอาจารย์ท่านหนึ่งช่วยส่องดูดีไหม เราก็เลย คงไม่เป็นไรหรอก เราต้องไปหาพระไหมยาย ไม่ต้องไปก็ได้ โทรให้อาจารย์นั่งทางในดูให้ก็ได้ ว่าเราเป็นอะไรไหม มีผีเฮ็ดบอ อะไรแบบนี้นะ ทีนี้ก็เลย ยายก็เลยโทรแล้วอาจารย์ก็บอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้สรุปก็คือต้องไปรดน้ำมนต์ไปอาบน้ำมนต์อะไรต่างๆนี่แหละนะ นั่นแหละก็ตามที่เขาเอามาเปิดนั่นแหละค่ะเป็นเหตุการณ์จริงนะตามที่เขาเอามาเปิดแต่ถามว่าสาวิตรีบ้าคุณไสยไหมนะหมกมุ่นคุณไสยไหมเล่นไสยไหมไม่ค่ะ นะ เบอร์โทรนั้นอยู่ที่ยายแล้วเราได้เบอร์โทรนั้นมาอย่างไรเรารู้จักพระรูปนั้นได้อย่างไรพระรูปนั้นอยู่ที่ไหนพระรูปนั้นอยู่ที่ขอนแก่นซึ่งสาวิตรีไม่มีใครที่รู้จักสนิทแบบเพื่อนแบบอะไรที่อยู่ขอนแก่นเลยจะมีคนที่อยู่ขอนแก่นที่เป็นญาติเราก็คือเป็นพี่สาวกับน้องสาวยายสมควรเท่านั้นแต่ไม่ได้มีอะไรข้องเกี่ยวกับญาติกับพระรูปนี้นะคะนะพระรูปนี้เป็นพระที่แม่สาเองก็นับถือเหมือนกันแต่ไม่ได้บ้าคุณไสยนะคะนี่คือพระที่ท่านก็เหมือนกับว่าใช้พุทธคุณเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรจะว่าเยียวยาทางจิตใจก็ได้สรุปก็คืออาบน้ำมนต์นี่แหละ นะทีเนี้ย ทำไมเราถึงไปทำไมเราถึงรู้จักพระรูปนี้เรารู้จักมายังไงรู้จักมาจากไหนน้องชายของแม่สามีแฟนเป็นนักศึกษาที่ขอนแก่นน้องชายของแม่สามีแฟนเป็นนักศึกษาที่ขอนแก่นนะแล้วทีนี้เขามีการไปทำบุญไปวัดอันเนี้ยนะไปกับแฟนไปกับแม่แฟนอะไรแบบนี้แล้วทีนี้เขาก็ไปเจอ ไปหลายครั้งก็ไปเจอเหตุการณ์หนึ่งที่เหมือนกับว่าเหมือนมีการดูแลคนที่เขาอ่อนแอหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแลตัวเองไม่ไหวอ่ะนนท์สวัสดีจ้ะ อยู่ในสภาพที่อ่อนปวกเปียกหรืออยู่ในสภาพที่เหมือนกับว่าถ้าภาษาอีสานถ้าแบบแนวอีสานแนวคุณไสยก็คือเหมือนถูกผีเข้าหรืออะไรสักอย่างที่ไม่รู้ตัวตนอะไรพวกเนี้ยนะก็มีการแบบพยุงหิ้วปีกไปนั่งตรงลานแล้วก็อาบน้ำมนต์ที่พระตักอาบให้ตักให้เทให้เทให้เทให้ในโอ่งอ่ะน้ำโอ่งอ่ะตักเทให้อะไรพวกนี้แล้วทีเนี้ย น้องชายแม่สาก็เลยถามแฟนถามคนที่อยู่ในวัดอะว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเขาทำอะไรกันอะไรเนี่ยก็เลยรู้ว่าเขาอะไรนะมีอะไรไล่ปอบอะไรพวกนี้แหละมีการไล่ผีไล่อะไรแบบนี้แหละสรุปก็คือน้องชายแม่สาก็รู้จักวัดนั้นรู้จักพระนั้นรู้จักเรื่องราวในนั้นน่ะ นะทีนี้พอน้าฝนไม่สบาย น้องชายแม่สาก็พาน้าฝนไปนะซึ่งพวกเราก็ไปเป็นกำลังใจให้น้าฝนไปทั้งครอบครัว นะก็ได้ไปด้วยกัน ทีนี้พอแม่สา พอถึงตอนแม่สาก็คือ เรื่องนี้เป็น ตอนปลายปีที่แล้วนี่แหละประมาณนะ ประมาณปลายปีที่แล้วช่วงหน้าหนาวหรือไม่ก็ต้นปีนี้หรือว่าปลายต้นปีนี้ไม่ใช่ต้นปีนี้ไม่ใช่ หรือว่าต้นหนาวปีที่แล้วหรือปลายหนาวนี่แหละจำได้ว่าอาบน้ำมนต์ในถังนั่นน่ะทุ่มหนึ่งคือหนาวมาก นะที่พระก็สวดแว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 นั่นแหละนะพระก็แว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 แล้วก็มี ไม่รู้พระหรือเณรนะที่ตักน้ำเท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 ใส่แบบหนาวมากอ่ะ นั่นแหละถามว่าแม่สาเล่นคุณใสไหมอยู่ๆแล้วจะไปเองไหมไม่ใช่พี่กะทิสวัสดีค่ะจู่ๆแล้วสาวิตรีจะไปเองไหมไม่ใช่ค่ะ สาวิตรีรู้จักที่นี่เป็นคนแรกของครอบครัวหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะรู้จักได้ยังไงไปทำไมไปได้ยังไงเรื่องราวเป็นแบบนี้นะ ที่วัดนี้ที่เรารู้จักพระรูปนี้เพราะน้องชายของแม่สาไปมีแฟนที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็เขาไปที่วัดนี้แล้วก็รู้อะไรโน่นนี่นี่นี่แล้วก็สรุปก็คือเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ นะอันนี้คือความจริง ส่วนใครจะเข้าใจว่าสาวิตรีเล่นคุณไสยหรือไม่หรืออะไรนะด้วยความที่ว่าคนเรามันไม่สบายแล้วคือเหมือนกับว่าไร้หนทางเยียวยานะอาบน้ำมนต์แล้วมันไม่ได้เสียหายอะไรเราก็ไป ก็แค่นั้นถ้าอาบน้ำมนต์แล้วเราไม่ได้เสียหายอะไรเราก็ไปมันเป็นการเยียวยาจิตใจทางหนึ่งถ้าหายก็คือดีไม่หายก็ไม่เป็นไรแค่อาบน้ำไม่ได้ไปผ่าตัดไม่ได้ไปต้องทำพิธีเชือดเนื้อเถือเนื้อเถือหนังอะไรนี่ไม่มีนะแค่พระสวดอาบน้ำมนต์น่ะ ไม่มีเอาแส้เคี่ยนตีไม่มีการเอากิดเอาอะไรมาปาดมากรีดไม่มีการทำแบบว่าอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่มี นะแค่พระก็สวดอะไรพิธีของท่านไปแล้วก็ตักน้ำเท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  นั่นแหละแค่นั้นเอง จะบอกว่า เราเป็นคนที่ บ้าคุณไสยหรือไม่ชอบเล่นคุณไสยหรือไม่เราไม่ได้ชอบนะ แม่สาไม่ได้ชอบ พี่บ้านสวนผักบอกว่ามีคนอาบกันเยอะใช่ค่ะถามว่าชอบไหมไม่ชอบทำไมไป มันเป็นการเยียวยาจิตใจถ้าหายก็คือเราไม่ได้เสียหายเราไม่ได้เจ็บปวดอะไรเลยใช่เหมือนไล่ปอบแต่ไม่มีการเอาแส้เคี่ยนไม่มีการเอากิดเอามีดอะไรมากรีดไม่มีการแบบด่าหรือว่าจี้หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะไม่มีนะคะไม่มีเหมือนในข่าวนะ ก็พระก็เหมือนกับว่านั่งทางในแล้วก็ดูว่าเดี๋ยวก็ รดน้ำมนต์ให้นะไปอาบน้ำมนต์ที่โอ่งนะโยมไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเช็ดตัวอะไรนี่ห้องน้ำนู่นอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ อาบน้ำมนต์เหมือนกันถามว่าน้องชายแม่สาอาบไหม หนึ่งถังใหญ่คือกันหนาวสั่นงอกๆนะ น้องชายแม่สาอาบไหมอาบ นบมือจอกก่อ แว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 คือกันล่ะ <laughs> แล้วไงอ่ะ ถ้าแม่สาบ้าคุณใสหรือว่าข้างคุณใสก็มันต่างกันตรงไหน น้องชายแม่สาก็นกมือจ้อก้อคือกันก็แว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 ตักลาดตักลาดอยู่นั่นแหละพระก็ตักให้ตักให้ตักให้หนึ่งถังดำใหญ่ หนาวเป็นหนาวทุ่มนึงน่ะแม่ คันคอยบ้าคุณใสกับก็บ่จักสิว่าล่ะก็นั่งกันเนาะ ก็ไปด้วยกัน <laughs> อาบน้ำกัน อาบน้ำกัน เออ คนละถังคือกัน สิให้ว่าจังใดเอา ใช่ไหม ก็แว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 คือกันน่ะ ไอตอนแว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 เนี่ยไม่รู้แวแวแวตอนฉันหรือตอนเธอนะ <laughs> เราก็แค่อาบน้ำมนต์เพื่อความสบายใจถ้ามันหายมันก็ดี มันไม่ได้เจ็บปวดอะไรไม่ใช่เอามีดมากรีดเอากรีดเอาอะไรมากรีดเอาแทรกเคลื่อนหรือว่าให้ถอดเสื้อผ้าหรืออะไรไม่เลย นะ ไม่มี พระไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวอะไรเราไม่มีการทำอะไรที่มันน่ากลัวนะ พี่แนนสวัสดีค่ะ <laughs> การเล่นคุณไสยเหรอ บ้าคุณไสยเหรอ พี่อาบ น้องก็อาบ พี่ก็อาบ น้องก็อาบ พระก็เป็นคนอาบให้ อาบให้ อาบให้ ตักเท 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 โอ้หายใจไม่ทัน คุณพระ <laughs> พี่ปูลาสวัสดีค่ะกอาบคือกัน คนละถังคือกัน หอบผ้าเช็ดตัวไปคือกัน